สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรามาเที่ยวที่บังกลาเทศนะคะ แล้วก็อยู่ในเมืองหลวงนะคะ ชื่อว่าธากะนะคะ โดยวันนี้นะคะเราจะพาไปเที่ยวโอ l ทาวค่ะทุกคน หรือเรียกอย่างหนึ่งว่า Dhaka Old Town นะคะ ก็คือย่านเมืองเก่านั่นเองค่ะ โดยเรามีเพื่อนร่วมทุบร่วมทุบ <laughs> เพื่อนร่วมทริปหนึ่งคนนะคะ ผู้ร่วมชะตากรรมนะคะ แล้วก็มีผู้ช่วยเหลือเราสองคนนะคะ เป็นไกด์นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ติดอยู่ใน traffic นะคะ การจราจรของที่นี่บอกได้เลยว่า ติดกว่าประเทศไทยสิบเท่าร้อยเท่าเลยค่ะทุกคน และที่แย่ไปกว่าจราจรนะคะ ก็คือเสียงแตรนี่แหละค่ะ ตลอดเวลาไม่ได้พักหูเลยค่ะ สำหรับใครจะไปเที่ยวที่นี่นะคะ แนะนำให้พักแถวแถวสนามบินนะคะ เพราะว่าถ้าพักแถวโอทาวนี่บอกได้เลยว่าออกมายากมากนะคะ ซึ่งเราว่าย่านเนี้ยไม่มีใครพักแน่นอนอยู่แล้วนะคะ คนส่วนใหญ่ก็จะพักอยู่แถวนิวทาวน์นะคะ แล้วก็ที่บังกลาเทศนะคะ ไม่ค่อยมีคนนิยมมาเที่ยวกันนะคะ น้อยมากนะคะที่จะเจอต่างชาติ ดังนั้นเวลาเขาเห็นต่างชาตินะคะ เขาก็จะให้ความสนใจเป็นพิเศษเลย เขาก็จะมองเราแบบ oh my god beautiful อะไรอย่างงี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูตำรวจนะคะ อันนี้คือตำรวจจราจรนะคะ ใส่ชุดเขียว ที่นี่เขาไม่มีไฟแดงนะคะ บางที่มีนะ แต่ว่าใช้ไม่ได้พังนะคะ <laughs> และถึงมีเขาก็ไม่ตามกฎตามอะไรกันอยู่นี้นะคะ เพราะว่าเขาชินกันแล้วในแบบนี้นะคะ ตำรวจที่ไทยพกปืน ตำรวจที่นี่พกไม้เอาไว้ตีค่ะทุกคน <laughs> คือใครพูดไม่ฟังนี่ฟาดอย่างเดียวเลยนะคะ ส่วนตรงผนังนี่ก็คือภาษาของบังกลาเทศนะคะ ภาษาที่เขาใช้กันคือภาษาเบงกาลีนะคะ ซึ่งมันก็ฟังดูคล้ายๆกับอินเดียนะคะ แล้วประชากรบ้านเขาก็เยอะเหมือนอินเดียเลยค่ะ โอ้โห ร้อยหกสิบเก้าล้านกว่าคนเนี่ยแหละค่ะ มันก็เลยทำให้ประเทศเขานี่คือหนาแน่นมากเลยค่ะ ไปที่ไหนก็จะเจอแต่คนนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่เราก็เจอผู้ชายเยอะกว่าผู้หญิงด้วยนะคะ ตอนนี้เราจะเริ่มเข้ามาในซอยแล้วนะคะ ซึ่งรถยนต์ไม่สามารถนำเข้ามาได้นะคะ เราก็เลยเดินไปสักพักหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะไปนั่งรถถีบกันนะคะ มาถึงที่นี่ก็อยากจะให้ลองนะคะ เขาเรียกว่าริกชานะคะ
ไม่อยากจะถ่ายขยะเลย แอมอยู่ไหนอะ คิดว่าหาย โอเค sure
ถึงแล้วจ้า ย่านโอทาวก็คือแบบเก่าแก่แบบของจริงเลยนะคะ แล้วที่สำคัญก็คือ โอ้ my god คือกลิ่นมันแรงมากระหว่างทางนะคะ ขยะเต็มไปหมดเลย คือเราก็พยายามจะมองข้ามแล้วก็ <laughs> กลั้นหายใจสุดแรงเลยค่ะทุกคน เราก็ไม่อยากจะเอาภาพที่มันไม่ดีมาให้ทุกคนดูนะคะ เราก็เลยไม่ได้ถ่ายตรงที่เป็นแบบขยะนะคะ แล้วคือมันไม่ใช่ขยะแบบนิดเดียวนะ มันเป็นขยะแบบกองใหญ่เลยนะคะ
มันหวานหวานเปรี้ยวๆนะคะทุกคน เหมือนนมโยเกิร์ตที่แบบว่าใส่น้ำแข็งด้วย น่าจะน้ำมะนาว อันนี้ได้ อันนี้โอเค ก็เหมือนน้ำมะนาวที่ใส่น้ำตาล อืม เป็นร้านเบอร์ยานี ที่พี่มิ้นมากินนะคะ
จริงๆแล้วจุดประสงค์ที่เรามาย่านนี้นะคะ คือเราอยากจะไปตามหาร้านเบยานีนะคะ ร้านนี้แหละที่พี่มิ้นโรมโลนเคยมากินนะคะ
นั่งจ้ะ ดูบรรยากาศนะคะ นี่ ฮาจิบิริยานีนะคะ วิธีการกินนะก็จะเห็นเขาแบบบีบมะนาวลงไปด้วยนะอย่างนี้นะ
อันนี้เราก็เอากลับบ้านเพราะว่าร้านมันคนเต็มมากเลยค่ะ ไม่มีที่นั่งว่างเลย เราก็เลยห่อกลับเดี๋ยวจะไปกินร้านอื่นนะคะ แต่ว่าเราก็จะเอาอันนี้ไปกินด้วยนะคะ
เขาไปเรียกรถมาให้เราเหรอ ใช่ <laughs>
কার্ড ব্রেক করলে পড়ে যাবো, পরে মামলা খেয়ে যাবো।
แล้วโซฟามันค่ะ ฮัลโหล
কারো জিজ্ঞেস কর রান্না বিরিয়ানিটা কোন দিকে আছে? আগে রান্নাটা যদি খাইয়া যাইতে পারতাম ভালো হতো।
Bye bye like this.
เราสังเกตคน Bangladesh นะ ส่วนใหญ่คือเขาจะหน้าตาไม่ค่อยยิ้มแย้มนะคะ เพราะว่าก็ดูเหมือนเขาจะไม่ค่อยมีความสุขกับชีวิตเท่าไหร่นะคะ ด้วยความที่เขาก็ใช้ชีวิตค่อนข้างที่จะลำบากนะคะ อันนี้ถึงแล้วค่ะร้านเบยานีนะคะ ร้านนี้ก็ดังไม่แพ้กันกับร้านที่พี่มิ้นไปกินเลยนะคะ ซึ่งคนพื้นที่เขาแนะนำมาเองก็แสดงว่ามันต้องอร่อยแน่ๆเลย เดี๋ยวเราไปลองชิมกันดีกว่า
হাজি বিরিয়ানি
โอเค ฮาจิบิริยานี อันนี้ที่ซื้อมาจากร้านเมื่อกี้นั่นแหละที่เทคเอาเวย์
คนที่นี่เขาจะกินอาหารด้วยมือกันนะคะ แต่ว่าเราไม่เอาดีกว่านะคะ <laughs> เราก็กินด้วยช้อนปกตินี่แหละค่ะ
Uh, sorry, what's the name again? Nisha. Nisha. Nisha.
นิชอนะคะก็เป็นข้าวเบยานีนะคะที่ทำมาจากเนื้อแกะนะคะ ก็จะบอกว่ารสชาติมันก็อร่อยมากเลย ที่สำคัญนะคะ เครื่องเทศเขาก็ไม่ได้แรงเกินไปนะคะ กินง่าย กินข้าวอิ่มแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปเดินดูตลาดเขาบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ จริงๆเราตั้งใจจะไปพระราชวังสีชมพูนะคะ แต่ว่าตลาดนี้เป็นทางผ่านนะคะ เราก็เลยพาให้ทุกคนมาดูบรรยากาศนิดนึงนะคะ มันเป็นตลาดแบบค้าส่งนะคะ หรือว่า wholesale market นะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้า ก็นั่นนะคะวุ่นวายกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ไม่ได้ซื้ออะไรเลยนะคะ ก็อันนี้มาถึงแล้วค่ะพระราชวังสีชมพูนะคะ ต้องเสียค่าเข้าด้วยนะคะ ที่นี่เนี่ยแต่ก่อนเคยเป็นแบบราชวังของคนรวยมหาเศรษฐีเลยนะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยเป็นพิพิธภัณฑ์ไปแล้วนะคะ เดินอีกไปนิดนึงค่ะ ก็จะเจอกับท่าเรือนะคะ ใครที่อยากจะมานั่งเรือล่องเรือเล่นก็มาได้นะคะ จะบอกว่าน้ำที่นี่ก็คือ โอ้ my god นึกถึงเพลงทะเลสีดำเลยนะคะ โอ้โห ขยะก็คือ เอิ่ม พยายามถ่ายไม่ให้ติดแล้วนะคะ <laughs> เราก็จะไปล่องเรือเล่นนิดนึง ไหนๆก็มาถึงแล้วนะคะ และการล่องเรือของเรามันก็คือกิจกรรมสุดท้ายของวันนี้นะคะ ก็จะบอกว่าวันนี้เป็นวันที่ โอ้ my god ปวดหัวมาก เจอกับกลิ่นแรงของขยะ มลพิษทางอากาศ แล้วอีกอย่างก็คือเสียงดังหนวกหูแบบโอ้วุ่นวายมาก คือแบบเป็นวันที่วุ่นวายจริงๆนะคะ แต่มีสิ่งหนึ่งที่เราประทับใจนะคะ ก็คือพี่ไกด์ของเรานะคะ คือ take care เราดีมากนะคะ แบบโอ้โห คือนับถือน้ำใจเป็นอย่างแรงเลยนะคะ ถึงแม้ว่าสถานที่ต่างๆที่เราไปเจอมา มันอาจจะไม่ได้ว้าว ไม่ได้ Amazing นะคะ คือแทบจะหาข้อดีไม่เจอเลยนะคะ แต่ก็จะบอกว่ามันก็สนุกไปอีกแบบนึงนะคะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ เราได้มาเปิดหูเปิดตานะคะ แล้วก็ได้มาเห็นว่าโลกนี้ยังมีอีกหลายคนที่แบบว่าเขาใช้ชีวิตลำบากกว่าเรานะคะ ดังนั้นนะคะก็จงมีความสุขกับชีวิตของตัวเองที่อยู่ตอนนี้นะคะ แล้วก็ถึงแม้ว่าประเทศ Bangladesh นะคะ จะมีคนจนเยอะมาก แต่เขาก็มีคนรวยที่แบบโคตรจะรวยเหมือนกันนะคะ ดังนั้นเราจะไปตัดสินไม่ได้นะคะ ว่าคน Bangladesh ทุกคนจะจนนะคะสำหรับที่วันนี้ก็จบลงแล้วจ้า เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปเที่ยวไหนต่อก็ติดตามกันได้นะคะ บ๊ายบาย